สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนาราเครปกะเทยถูกตัดสินจำคุกหกเดือนคดีชวนเล่นพนันออนไลน์เตรียมชี้แจงเย็นนี้จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานายอนิวัต ประทุมถิ่นหรือนาราเครปกะเทยเน็ตไอดอลชื่อดังเข้ารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกในความผิดตามที่ตำรวจ พี ซี ที ตรวจสอบพบว่าเน็ตไอดอลกลุ่มหนึ่งมีพฤติกรรมชักชวนผู้ติดตามเล่นพนันออนไลน์ซึ่งในส่วนของนารานั้นจะมีการชักชวนให้เล่นพนันออนไลน์ท้ายคลิปแต่ละคลิปซึ่งเจ้าตัวก็ได้ให้การรับสารภาพว่าตนได้รีวิวเกี่ยวกับเว็บการพนันผิดกฎหมายและขอยอมรับข้อกล่าวหาทั้งหมดล่าสุดในช่วงสายของวันนี้นาราเครปกะเทยได้โพสต์ข้อความพร้อมภาพของตนเองยื่นอยู่ภายในศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะพร้อมระบุข้อความว่าวันนี้ศาลตัดสินคดีนาราจากการชักชวนเล่นเว็บพนันไม่รู้จะโดนอะไรบ้างขอกำลังใจให้นาราหน่อยนะคะต่อมาเมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความอีกครั้งระบุว่านาราถูกศาลสั่งจำคุกหกเดือนเดี๋ยวมาชี้แจงตอนเย็นหลังจากเจ้าตัวโพสต์ข้อความออกไปก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ